สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปนี้นะครับผม ช่องหยิบมาส่องนะครับ ไปได้พระมาอีก ไม่กี่องค์แล้วครับวันนี้ทั้งใหม่และก็ของเก่าที่ยังตกค้างอยู่ก็มาผสมกันนะครับ พอได้ลงคลิป ให้ทุกท่านได้ส่อง ได้เช่าหาบูชากันนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเปิดค่าการมองเห็นสำหรับช่องของเรานะครับช่องทางการติดต่อก็ 0657755682 เบอร์เก่าเบอร์เดิมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มส่องกันเลยนะครับ เป็น รายการที่หนึ่งเลยนะครับผม นี้เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ทราบว่ารุ่นไหนเหมือนกันนะครับ การเลื่อนสมณศักดิ์บ้านเกิดนะครับผม เหรียญคมๆขีดคมๆเลยนะครับ ดูขอบข้างหน่อยนะครับผม มีตอกโค้ดขอบข้างเลยนะครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ 300 บาทนะครับ รายการที่1ผ่านไป เป็นรายการที่2นะครับ เป็นพระผง 25 ศตวรรษนะครับ ผ่านการใช้งานผ่าน สมรภูมิมานะครับ ลักษณะนี้ ใส่ดูสวยคลาสสิกนะครับ พุทธคุณยังเหมือนเดิม พิธีดีพิธีใหญ่ ปี 2500 นะครับ ถ้าสวยๆก็เล่นกันหลักพันแล้วนะครับ มีเจาะรูใช้งาน ของแท้ครับ ด้านหลังตัวหนังสือ ลึกๆคมๆเลยนะครับ ส่องแล้วสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนก็ทักมาที่ 0657755682 นะครับ รายการที่2นะครับ300 บาท ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับ เป็นนางพญานะครับ กลุ่มไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหาก็พอดูได้ครับ สวยงาม ฉ่ำนวลตา พระกุพระเก่านะครับ รายการที่3นะครับ300 บาทนะครับต่อไปเป็นรายการที่4เป็นพระปิดตา แบบนี้นะครับไม่ทราบ เกจิเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นหลังหนุมานนะครับนี่ เป็นรูปหนุมานนะครับผม ไม่ทราบว่าเกจิ ไม่ทราบว่าเกจิชั้นไหนนะครับ เนื้อได้นะครับองค์นี้ ด้านหลังนะครับปั๊มมาแต่ตัวหนังสือมัน ดูแล้วลายตาครับเลยไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อไหนนะครับ ท่านไหนรู้ท่านไหนทราบก็จัดไปนะครับราคาไม่แพงครับผม300 บาทนะครับ รายการต่อไป เป็นนี่ครับรีรา เจ้าคุณนอหรือเปล่าครับเจ้าคุณนอครับผม ลีลาองค์นี้หลวงปู่โตเสกนะครับปี15จัดว่าพระดีมวลสารเด่น พิมพ์สวยงามนะครับดูอ่อนไหว หูตากระพริบ ชัดเจนเลยครับ ที่สำคัญอยู่ในเลี่ยมกลั่นน้ำเลยนะครับผม พร้อมใช้งาน จัดไปครับราคาเบาๆพุทธคุณ หลักล้านราคาหลักร้อย300 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่6ครับ เป็นสมเด็จ เนื้อผงใบลาน หลวงพ่อกวยนะครับ หลังศิวลี ท่านไหนค้าขาย ต้องมีพก ติดตัวครับผมหลวงพ่อกวย เมตตามหาเสน่ห์ดีนักแลนะครับ เนื้อสวยๆองค์กำลังน่ารักน่ารัก เห็นทองขึ้นคอนี่สวยเลยครับพระองค์นี้ มวลสารนะครับ นี่เม็ดมวลสาร จำไม่เล่าจำไม่เล่า สองข้างสองมุมเลยครับ ไม่แพงครับไม่แพงครับ300 บาทจัดไปเลยครับ ลูกศิษย์ลูกหา หลวงพ่อกวยนะครับไม่ควรพลาด ต่อไปเป็นรายการที่7นะครับ พระสมเด็จ องค์นี้ ไม่แน่ใจว่า จากที่ไหนนะครับมีรอยหนูแทะนะครับเนี่ยหนูแทะ แต่เนื้อหาดูดีมากนะครับสมเด็จองค์นี้ แต่เสียดายครับหนูมาขโมยกิน คงจะหอมน่ากินนะครับผม ฟันหนูครับผมรอยฟันหนูชัดเจน น่าจะปั๊มขยื่นหรือเปล่าครับดูพระมีสองหน้านะครับ คล้ายๆกับพระมีสองหน้าครับ หน้าซ้อนกัน นี่ ซุ้มก็มีสอง ซุ้มแสดงว่า ปั๊มซ้ำไหมครับ นี่ครับนะครับ ดูรอยที่หนูแทะนะครับ ดูเนื้อหามวลสาร แต่เจ้าของก็เก็บไม่ดีครับผมวาง ไว้เฉย หนูก็เลยมาแทะ แบ่งเบาๆนะครับผม300 บาทครับผม ไปต่อยอดไปดูเนื้อหา ต่อยอดดูเนื้อพระสมเด็จได้เลยนะครับ รายการต่อไปครับเป็นสมเด็จ น่าจะเป็นพุทธกวัก ปรกโพหลวงปู่นาคนะครับองค์นี้ มีคราบ ไม่แน่ใจว่าคราบอะไรนะครับ คราบน้ำมันคราบ ด้านหลังกันนะครับ แบ่งเบาๆครับผม300 บาทนะครับไม่มีกั๊กนะครับ ถ้าโอนก็พร้อมส่งครับ300 บาทแต่ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม50 บาทนะครับ รายการสุดท้ายนะครับของ EP นี้นะครับเป็น พระสมเด็จนะครับอีกหนึ่งองค์ ฟอร์มสวยๆนะครับ ด้วยใช่ด้วยชอบด้วยรักด้วยศรัทธานะครับชอบองค์ไหนรักองค์ไหน สนใจองค์ไหนขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติม 0657755682 นะครับเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ สนใจองค์ไหนก็แคป รูปมาทางไลน์ครับส่งให้ดูจะได้เข้าใจตรงกัน ทั้งสองภาพของสองฝ่ายนะครับ โอเคครับผม300 บาทนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ EP นี้ ทุกองค์300 บาทพร้อมส่งครับผม เก็บปลายทางก็350 บาทนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ